เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่ท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับแดน นี้เราก็จะมาทำภารกิจของวันแรกให้มันหมดนะครับ โดยคลิปนี้น่าจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบนาทีนะครับ อืม อันนี้ของ ซึ่งวันที่สองได้ปลดล็อกแล้วนะครับ นี่ครับผมเสร็จไปสามภารกิจนี้นะ แต่ผมยังไม่กดรับนะ โอเคครับ เราเหลือภารกิจอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราเหลืออยู่แปดอันนะครับ ซึ่งเราก็จะมาทำให้มันเสร็จเลยดีกว่า ส่วนภารกิจอีกสองอันของวันแรกนะครับ น่าจะต้องทำตอนประมาณหนึ่งทุ่มครับ เราต้องเช็คด้วยนะครับว่าวันเนี้ยมีกิจกรรมของไอตัวภารกิจหรือเปล่าครับ โอ้มเมื่อวานที่ผมสุ่มได้ตัวนี้ไปนะครับ ครับเราก็เล่นไป สิบถึงยี่สิบครับ อืม คลิปนี้ ตอนนี้เลเวลผมจะเลเวลยี่สิบแปดแล้วนะ วิญญาณหกร้อยปี นะครับ เรามาเล่นกันเลยดีกว่า ซีด่านไหนเราสู้ได้ โอ้ เราจะได้วงแหวนวิญญาณ สองพัน ปีแล้วนะครับ ผมจะพยายามพูดให้ดังนะครับ ครับ เราก็ปล่อยให้มันเล่นอัตโนมัติไปนะครับ ไปเลย เกมนี้ก็น่าจะง่ายๆครับ แล้วเราก็จะมีสุ่มตอนช่วงท้ายคลิปให้นะครับ
你逃得掉吗？
เราเจอกับสัตว์วิญญาณที่เป็นประเภทพืชนะ ไม่รู้มันคือตัวอะไรเหมือนกัน
灵叶浮出，
ไปยาวไป
来陪小五玩游戏吧。
คอยเล่นไปครับ เราสามารถจัดทีมได้หลายรูปแบบ อยากจัดแบบไหนก็เลือกจัดได้ตามใจครับ ไปครับ จังหวะนี้ โอ้ย ก็เหมือนไอ้เจ้าอ้วนผมจะโดนอันนี้นะครับ มันจะติดสถานะ
我已经看到你的弱点了。
ตีพวกตัวเอง อืม ไปเลย ไปเลย ครับ เรียบร้อย เราได้วงแหวนวิญญาณ สองพัน ปีมาแล้วนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ภารกิจอันนี้หรือยัง นี่ครับได้แล้วนะครับ ก็คือไปตีไปเล่นด่าน
走。
ช่องที่สองนะครับเนี่ย มันจะมีช่องอยู่ข้างล่างค่ะเออช่องที่สอง เล่นสี่ครั้งก็จะเสร็จภารกิจไอ ภารกิจของ วงแหวนวิญญาณนะครับ อืม เล่นโหมดนั้นอะสี่ครั้งเออก็จะได้ภารกิจของถังซานมาผมกดรับเลยนะ แล้วก็มีภารกิจ ให้ที่ให้เล่นด่าน บทที่สามนะครับ บทที่สามอืม เนื้อเรื่องบทที่สาม นี่คืออะไร อ๋อ อันนี้ก็คือเราก็ จะทำได้ก็ต่อเมื่อเราผ่านด่านนะ เดี๋ยวเราผมอัพตัวละครกัน
我叫小五，跳舞的舞。
ถ้าเรามีของอัพก็แนะนำให้ควรอัพนะครับ อัพไปเลย
我将是你最可怕的噩梦。
อ้าว เพิ่มไป
我想遨游四海，踏风而行。
ไปอัพไป
神枪之象无间阵，阻我者，
โอเคครับ เรียบร้อย
我想遨。
我将是你最。
เราก็จะติดวงแหวนวิญญาณให้กับอันนี้นะครับ ไปเลย สองพัน ปี จัดไป เรียบร้อย แล้วก็เปลี่ยนเป็นวงแหวนวิญญาณ หกร้อย ปี ทำให้ทีมเรา ขึ้นนะ ก็อัพไป อ่า อัพให้ถังซานหน่อย ไปครับ โอเค เรียบร้อย อัพเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะไปเล่นด่านกันนะครับ
你看到。
ภารกิจวันแรกของผม จากที่เยอะๆก็ค่อยๆหายไปทีละอันนะครับ อ่า เนี่ยนี่ครับ เราผ่านด่านนี้เราก็จะได้ เราก็จะเสร็จภารกิจของถังซานไปอีกหนึ่งภารกิจละ นะครับ ไปเรื่อยๆ ข้ามเนื้อเรื่องเลยนะครับ ไป เอ้ย ผ่านเนื้อเรื่องเลยดีกว่า
森林里充满了。
มันจะเป็นตอนที่เราเจอกับไอ้คิงคองที่จับเซียวอูไปนะครับ
看小爷我发威！你的影子已到此为止了。
โอเค
起风，
นะครับ
柔劲。
เราตีเข้าอย่างง่ายดายครับ รถเป็นน้ำ
凤凰啸天击！
ตูม ชนะเรียบร้อยครับ แป๊บเดียวครับ เพราะว่าเราแบบไปฟาร์มแล้วก็อัพอะไรมา พอสมควรแล้ว นะครับ ตอนนี้ไส้กรอกเหลือเฟือครับ มีให้เก็บเวลแล้วก็ตีวงแหวนวิญญาณนะ
火焰熊熊燃烧，
ตูม โอ้ ไม่เข้า อันเนี้ยถ้าจะเล่นนะครับ เราต้องตีไอ้พวกข้างๆมันก่อน
地狱魍魉，
อ่า เราเป็นว่าเดี๋ยวผม
柴呀！
อันนี้ โอ้ ไม่ติดว่ะ เราต้องตีไอ้ตัวพวกนี้ก่อนนะครับ
我已经看到你的弱点了。
คล้ายๆวิญญาณ
雨燕正在翱翔。
来陪小五玩游戏吧。
เฮ้ยตีไม่เข้าเลยวะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเกิดอะไร ทำไมตีไม่เข้า ไม่เป็นไรครับมันก็ตีผมไม่เข้าเหมือนกันโอเคเอาเป็นว่า ให้บอทมาเล่นเลยแล้วกันครับ อ่าเข้าแล้วครับจังหวะนี้ เนื่องจากมันเป็นด่านช่วงต้นเกมนะครับมันไม่โหดหรอกครับเล่นได้เรื่อยๆอ่ะ พอผ่านบทห้าขึ้นไปครับบทหกมันจะยากละเออ
你逃得掉吗？
นี่มันดูเหมือนจะเป็นตอนที่ ถังซาน
不堪一
起风，
พาเพื่อนไปหาวงแหวนวิญญาณภายในป่านะครับแล้วก็มาเจอกับไอ้
柔劲
คองที่จับเซียวอูไป โอ้เรียบร้อยครับผ่านเรียบร้อย ไปแบบชิวๆ ครับถังซานสลบไปแล้ว นี่ครับเราก็ผ่านด่านนี้เป็นที่เรียบร้อย ครับแล้วเราก็ต้องเล่นบทนี้ให้จบนะครับเพื่อเอาเศษชิ้นส่วนไปอัพดาว หรือก็คือถ้าเราผ่านบทสามได้หมดนะครับเราก็จะได้สองภารกิจไปเลย จะได้ทั้งของอัพดาวแล้วก็ผ่านด่านสามทับสี่ไปด้วยนะ
小五，你一定要没事。
ไปกันเลยไปกันเลย Let's go let's go
身上的外伤不多，看来是一击毙命。
เอาครับข้ามเนื้อเรื่องไป ครับแมงมุมแมงมุมหน้าคนนะถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเรียกชื่อนี้ ว่า ง่ายได้ครับ ไม่ยากหรอกเพราะว่าพลังของเราอ่ะเกิน มันก่อนที่เราจะเข้าเล่นมันก็จะมีบอกว่าพลังในด่านเนี้ยมีเท่าไหร่อ่ะถ้าพลังเราเกินเราก็ชนะได้แล้วครับ
起风，来陪小五玩游戏吧。
โอเคครับเราชนะเป็นที่เรียบร้อยไปกันต่อครับ เชิบ เรียบร้อยครับ นี่ผมมาเล่นให้ดูแล้วนะครับเล่นไปพร้อมกับทำภารกิจไปนะครับเราถึงด่านบทที่สามด่านหกแล้วนะ เดี๋ยวพอเราผ่านด่านนี้เราก็จะได้เศษชิ้นส่วนไป อัพให้ถังซานนะครับ Let's go เรียบร้อย ไปครับชนะแน่นอน
火焰熊熊燃烧！你逃得掉吗？
อ่า
你已经输了。
ชนะแล้วครับ รวดเร็วเหลือเกิน <laughs> ไปเลยไปเลย มาครับ เราถึงด่านบอสละ ด่านบอสของบทที่สาม
凤凰啸天击。
เอาวะเราก็ให้ อันนี้ถ้ามันเตือนอย่างนี้แปลว่าพลังของเราต่ำนะ
你的影子已经到此为止了，我已经看到你的弱点了。
อืม
灵焰俯冲，暴杀八段帅。
ไปครับ ชนะแล้วครับจังหวะนี้ เรียบร้อย แล้วอย่าลืมทำภารกิจกิลนะครับ มันก็จะได้พวกดอกไม้มาอัพตัวละครด้วย ดอกไม้นี่ก็ช่วยเพิ่มพลังให้กับตัวละครของเราได้เยอะนะครับ เหมือนจะเป็นแบบเพิ่มหมู่ครับทั้งทีม แล้วก็เพิ่มให้แบบเป็นตัวตัวได้ด้วย ครับ ผมผ่านบทที่สามหกแล้วนะ แล้วผมก็จะรับ เฮ้ย มือโดนอีกละ นะครับ อันนี้ด่านสี่ก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับ เพราะว่าเลเวลผมยัง ไม่ถึงเลเวลยี่สิบเก้า อันนี้ผมเลเวลยี่สิบแปดอยู่นะครับ โอเคครับ เราได้ ตัวมาสุ่มอีกแล้วนะครับ เรียบร้อยรับไป แล้วเราก็เข้าไปที่ตัวถังซานนะ
小五，
นี่ครับ กดมาตรงนี้
我一定会保护你。
แล้วก็ไปตรงรูปดาว นี่ครับ เราก็เพิ่ม ไปเลย ฟืบฟืบ เนี่ยพอตัวละครถังซานเราสามดาวนะครับ เราก็จะเสร็จภารกิจถังซานไปอีกหนึ่งอัน อ่า ผมกดรับอันนี้ไปเลยนะ ครับ เหลืออันนี้ อันนี้ อันนี้คือเลเวลสามสิบนะ อ่า ผมเสร็จไปแล้วสิบอัน อันที่สองเนี่ยก็ได้มาจากการเล่นครับ มี เอส อาร์ สองตัว แล้วก็เล่นด่านไป อ่า ผมกดรับเลยกัน เรียบร้อยครับ แป๊บเดียวสิบสี่แล้วครับ อืม ค่อยๆเล่นไปนะครับ นี่คือ
我叫小五，
อ๋อ นี่คืออัพเซียวอู่ให้สามดาวนะครับ
跳舞的舞。
ภารกิจวันที่สองง่ายครับ ผมจำได้ ตอนนั้นผมเล่นแล้วแบบ ผมได้หมดเลย
小爷要一飞冲天了！
อันนี้ดูเหมือนว่าจะอัพให้ตัวละครมันอยู่ขั้นที่เท่ากันให้หมด อ๋อ เลเวล เลเวลยังไม่ถึง เอาอีกละ มือมันโดนอีกละ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา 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 ให้มันโชว์แหละ ดีละ นี่ครับ เลเวลยี่สิบแปดแล้วก็ปลดขั้นได้ นี่ครับ ดอกไม้ ก็จะบวกพลังให้นะครับ ไปเลย ฟึบ เรียบร้อย
小五，
เราก็เช็คดูนะครับว่ามีตัวไหนที่อัพได้
神枪之下无坚阵。
ได้อีกไหม อืม
小五，
มา เดี๋ยวซิอัพให้ถังซานหน่อย หรือว่าสามารถซื้อวงแหวนวิญญาณไปเออสามารถซื้อของอัพวงแหวนวิญญาณได้นะครับนี่ครับไอ้รูปปลาฉลามเนี่ยก็เป็นของอัพนะครับใช้สองร้อยเพชรครับ แต่ผม มองว่าเฮ้ยยังไม่ต้องดีกว่าเพราะว่า เล่นแรกๆอ่ะมันยังไม่ต้องซื้อหรอกครับมันหาง่ายเออ แต่พอหลังๆอ่ะมันจะใช้ของอัพเยอะขึ้น ก็ค่อยไปหาเอา นี่ครับสามภารกิจเนี่ยทำได้อยู่แล้วครับอันนี้คือรอให้มันปลดล็อกนะครับโอเคครับปลดล็อกแล้วครับเราก็แค่เล่นอันนี้สิบครั้ง
记得常来。
นี่เราก็จะได้เสร็จเราก็จะเสร็จภารกิจถังซานอีกหนึ่งอันนะครับนี่ ตอนนั้นผมเล่นผ่านไปถึง สองพันสี่ร้อย นะครับถ้าเราเล่น เอ่อชนะเราก็จะได้แต้มเนี่ยเห็นอันนี้ไหมครับเอ่อเหรียญนะครับอืมเรามีอยู่ หนึ่งพัน เหรียญนะ เนี่ยพอเราชนะมันก็จะบวกเหรียญสามสิบ หกสิบไปให้นะครับ วันหนึ่งเล่นได้สิบครั้งนะครับก็ดูพลังครับ ค่าพลังของศัตรูเนี่ย หมื่นสองพัน แล้วก็ดู ดูว่าค่าพลังของเราอ่ะอ่าค่าค่าพลังของผม หมื่นสี่พัน นะครับดูว่าเราจะสู้ไหวไหมนะครับ อันแรกนะ อ่าเราก็เลือกเวลที่มันอ่ะเลเวลยี่สิบแปดแล้วกัน โหตัวละครห้าดาวเลยนะครับอ่าเราจะไปลองสู้ดูนะว่าเราไหวหรือเปล่า เล่นอันนี้สิบครั้งเราก็เสร็จภารกิจถังซานอีกหนึ่งอันแล้วนะ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ได้นะครับ ไปครับโอ้โห คู่ต่อสู้ช่างน่ากลัวมาก เราต้องกำจัดตัวฮิวมันนะครับ ไปย่างเงินคามไป <laughs> แม่งเอ้ย เพื่อนนะครับมันชอบกวนผมมากเลย <laughs> ไปแล้วคนในคลิปเขาจะมองกูว่าเป็นคนยังไงเนี่ย
李艳正在翱翔，
อ่าไม่ใช่นะครับเราแค่
柔劲发动。
เล่นๆครับ <laughs> มาครับเราก็ จัดการแม่งเลย โอเคครับเรียบร้อย ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนชนะครบสิบครั้งแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็ เหลือเล่นอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเล่นครบสิบครั้งแล้วนะครับ ก่อนเริ่มเล่นมันจะเป็นสิบทับสิบใช่ไหมล่ะครับตอนนี้ผมเล่นมาจนเหลือหนึ่งทับสิบละก็คือชนะอีกหนึ่งครั้งก็จะได้แล้วนะครับ เราก็จะเสร็จภารกิจของถังซานอันวันแรกไปอีกหนึ่งอันนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะให้ดูว่าตัวละครผมจะสู้ไหวไหมนะครับ
我已经看到你的弱点了
起风，来陪小五玩游戏吧。
เราก็ให้ท่านผู้ชมอ่ะเล่น ทุกวันนะครับ ชนะให้ครบสิบครั้งถึงแพ้มันก็บวกนะครับคะแนน
暴杀八段三。
มันจะเป็นหินที่แบบเอาไว้ซื้อของได้ครับอืมบวกห้าบวกสิบไป คือในโหมดนี้พอเราเล่นเราก็จะได้รับกล่อง หีบสมบัติด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวผมก็ชนะละ ครับไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเล่นไป
有你会找到你的弱点。
โอ้แรงมากครับตัวนี้ ไปครับยาวไป ไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยว
你逃得掉吗？
ผมอาจจะลงอีกคลิปหนึ่งตอนช่วงเย็นนะ
雨燕，
อืม
柔技。
เรียบร้อย โอเคครับ เราชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมชนะไปเก้าตานะครับ แพ้หนึ่งตา นี่ครับ อืม เราก็จะได้มาแล้วนะครับ นี่พอเล่นเสร็จเราจะได้กล่องดอกไม้มาอัพตัวละครนะครับ เรียบร้อย เราก็มาเปิดกล่องดอกไม้นะ ก็ให้เราเลือกนะครับว่าท่านผู้ชมต้องการอัพให้สายไหน อ่า ของผมจะเอาอันละสองแล้วกัน โอเค กล่องดอกไม้ไว้แค่นี้ก่อน พักเรื่องนั้นไปเห็นไหมครับ นี่ ของผมรูปค้อน เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจแล้วนะครับ สิบเต็มสิบเนี่ย สิบทับสิบเนี่ย ก็คือให้ท่านผู้ชมไปเล่นในโหมดนี้นะครับ โหมดที่มันเป็นรูปดาบ
记得常来斗魂。
อยู่กับโล่นะ อืม อันแรก เล่นครบสิบครั้ง ก็จะเสร็จภารกิจของถังซาน วันแรกได้อีกหนึ่งภารกิจ โอเคครับ รับไป ตอนนี้เหลืออยู่สี่ภารกิจนะครับ ภารกิจพวกเนี้ยที่เหลือเดี๋ยวผมทำได้อยู่ครับ อืม เอาไว้เป็นเล่นตอนกลางคืน เราก็ต้องไปเช็ควันก่อนนะครับว่าวันนี้มีปกป้องกิลแล้วก็ แล้วก็จัดงานเลี้ยงหรือเปล่า
你总是这么。
เช็คโดยการมาตรงรูปไอ้ตัวนี้นะครับ อ่า วันนี้มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือปกป้องกิลนะครับ ที่ถือไส้กรอกอยู่ ส่วนไอ้ที่มีดาบอยู่ข้างๆเนี่ย เทพกระบี่เนี่ยคือ ปกป้องนิกายนะ นี่ อันนี้จัดงานเลี้ยง เออ ปกป้องนิกาย ต้องขออภัยนะครับที่พูดสลับกัน โอเค รับครับ รับเพชร รับไป ค่อยๆเล่นครับ ภารกิจมันไม่ได้ยากครับ อืม มันอยู่ที่ความพยายามของเรา ว่าเราจะแบบพยายามเล่นขนาดไหน <laughs> ภารกิจวันแรกนี่เกือบเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ ปกป้องจัดงานเลี้ยงแล้วก็ อัพถังซานให้สามดาว แล้วก็เลเวลสามสิบนะครับ ซึ่งไม่ได้ยากอะไรครับ อืม อัพเลเวลเราก็แค่ไปเล่นด่านตีวงแหวนหรือด่านพวกนั้นไปอะเอาเป็นว่าเรา
想探寻他的命。
ผมจะสุ่มก่อนจบคลิปให้ดูแล้วกันนะ ครับ เริ่มไปที่หนึ่งอัน สุ่มอันแรกก่อนเรียกดวง ถ้าเราสุ่มได้ตัวละคร เอ เอส อาร์ มันก็จะรีนะครับ เนี่ย ไอตรงที่อยู่มุมซ้ายล่างอะมันจะรี อ่า ได้ตัวละครระดับ อาร์ มานะครับ อ่ะครับ มา เราจะมาสุ่มเอาถังห้าวกันนะครับ ก็คือพ่อของถังซานนี่เอง ไปเลย ชาร์จ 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 อันนี้ผมไม่รู้นะว่าดูยังไงถึงจะได้ เอ เอส อาร์ คือแบบ ลุ้นสุ่มอย่างเดียว โอเคครับ ไม่ได้สักตัวเลยครับ อ่า ได้พ่อหลงหลงมานะครับ ก็เป็น
七宝琉璃。
ตัวที่ดีนะครับ แล้วก็ได้ตัว
冰雪飘零。
น้ำแข็งมา เป็นสายสนับสนุนที่ดีนะ พ่อหลงหลงในช่วงต้นเกม มันมีให้มันมีให้เติมเมาอยู่ครับ อืม ถ้าเติมก็จะได้เป็นสี่ดาว แต่ผมไม่รู้ว่ามันกี่บาทนี่แหละ นี่ครับ เติม เติมตรงนี้นะครับ ก็จะได้พ่อหลงหลงมาสี่ดาว แล้วก็กรอบโปรไฟล์นะ อ่า คลิปนี้ก็เกือบประมาณยี่สิบนาทีได้อืม
我想遨游四海，
เอามาอัพหน่อยนะครับ
踏风而行。
อ่า เราได้ดอกไม้มา เอาดอกไม้มาอัพ
闪开闪开！小爷要一飞冲天了！
ครับ
小五，
我将
我叫小五。
小
闪开闪开！
小五。
แหวนวิญญาณ โอเค เดี๋ยวอัพแหวนวิญญาณสักหน่อย โอเคนะครับ ก็เป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ก็ได้ชี้แจง ผมก็ได้ชี้แจงแล้วพูดถึงเอ่อภารกิจถังซานวันแรกไปหมดแล้วนะครับ ทั้งในคลิปก่อนและคลิปนี้นะครับพอเดี๋ยวพอมาในช่วงตอนเย็นผมจะพูดถึงอันที่สองนะครับ เนี่ยก็คือภารกิจอันที่สองนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็จะค่อยๆทำไปด้วยกันนะ ไปแล้วครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ขอบคุณครับ